ดอลลาร์แข็งแรงแซงหน้าเพื่อน เพราะอะไร ADA จะมาแซงหน้า Ethereum ได้จริงหรือเปล่า แล้ว ARK Invest ยังเชื่อว่า Bitcoin จะไป 1 ล้าน เรื่องเหล่านี้มันมีอะไร ติดตามได้ในเที่ยงวันทันคริปโตประจำวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เชอค่ะ แล้วก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเที่ยงวันทันคริปโตประจำวันอังคารที่ 18 ตุลาคม ก็จบหยุดยาวกันแล้วเนาะ เรากลับมาอัปเดตข่าวกันบ้างดีกว่าค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ได้รับการสนับสนุนจาก OKX เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีของ OKX นะคะ ก็สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ใต้ description เลยค่ะ โดยจะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมสูงสุดถึง 25% เลย ถ้างั้นเราไม่รอช้าค่ะ เราไปเริ่มที่พี่วินกันเลยดีกว่า
จะเป็นข่าวสั้นๆ 3 ข่าวก็สำหรับข่าวแรกนะครับ เราก็จะไปข่าวกันที่ฝั่ง macro ก่อน ซึ่งตอนแรกนะครับทางฝั่งของโจ Biden เนี่ยซึ่งเป็นประธานาธิบดีของฝั่งสหรัฐอเมริกาเนาะเขาก็ได้ออกมาบอกว่าแบบเอ้ยดอลลาร์ตอนนี้กำลังแข็งแกร่งมากๆ ซึ่งเขาคิดอย่างนั้นเพราะอะไรเดี๋ยวเราจะไปดูกันในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ข่าวถัดไปนะครับก็จะเกี่ยวกับตัวของบัญชีแล้ว wallet ที่ทุกคนต่างน่าจะนิยมใช้กันก็คือตัวของ MetaMask นั่นเองครับ ตอนนี้เขามีการเปิดให้ซื้อขาย crypto ผ่านบัญชีธนาคารได้แล้ว ประเทศเราใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาตอบคำถามนั้นกันนะครับ แล้วก็ข่าวสุดท้ายครับ เป็นการปล่อยกาวของทางฝั่งของ ARK Invest กันอีกครั้งนะครับ ที่บอกว่าภายในปี 2030 นี้ Bitcoin จะพุ่งกลับไปแตะ 1 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งตรงนี้จะเป็นไปได้จริง ๆ หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมานั่งพูดคุยกันในคลิปนี้นะครับแล้วน้องเชอร์ล่ะครับ วันนี้มีอะไรมานำเสนอกันบ้างเอ่ย
ก็เป็นประเด็นที่เริ่มมาพูดถึงกันในช่วงนี้แหละค่ะว่า เอ๊ะ Cardano เนี่ยเขาเป็น Japanese Ethereum จริงหรือเปล่า เขากำลังจะมาแทน Ethereum ได้ในอีก 5-10 ปีข้างหน้าหรือไม่ แล้วใครเป็นคนเริ่มเรื่องนี้ แล้วมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็จะเป็นเรื่องของแพลตฟอร์ม Horizon Worlds ของ Meta นะคะ ที่เขาก็ออกมาเหมือนว่าจะดูไม่ค่อยพอใจกับ performance ของตัวแพลตฟอร์มนี้เท่าไหร่ แต่ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันต่อค่ะ
มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ ในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ทางโจ Biden เนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวต่างๆเนาะซึ่งเขาก็ได้มีคำถามขึ้นมาจากทางฝั่งนักข่าวนะครับว่าเฮ้ยทางโจ Biden เนี่ยที่เป็นประธานาธิบดีของทางฝั่งสหรัฐเนี่ยตอนนี้มีความคิดเห็นยังไงบ้างกับตัวของเงินดอลลาร์แล้วก็เศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐตอนนี้ใช่ไหมครับทางฝั่งของโจ Biden เนี่ยเขาก็ตอบอย่างมั่นใจแล้วก็หนักแน่นมากๆเลยว่าเอ้ยตอนเนี้ยเงินดอลลาร์เนี่ยผมไม่ห่วงหรอกนะผมรู้สึกว่าเงินดอลลาร์ของเรายังคงแข็งแกร่งมากๆอยู่และเศรษฐกิจของทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ยังแข็งแกร่งมากๆอยู่ด้วยเช่นกันตอนนี้สิ่งที่เขาห่วงเนี่ยเขารู้สึกห่วงต่างประเทศที่ไม่ใช่สหรัฐอเมริกามากกว่าเพราะว่าเมื่อเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมันแข็งขนาดนี้เนี่ยมันก็ทำให้สินทรัพย์หรือค่าเงินอื่นๆอ่อนค่าลงไปด้วย อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของฝั่ง โจ Biden นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางฝั่งของผู้นำประเทศอื่นๆเนี่ยหรือว่าฝั่งประชาชนเองเนี่ยเขาก็ มีเรื่องของความคิดที่แตกต่างออกไปเนาะกลายเป็นว่าแบบเขาก็ไม่ได้คิดแบบเดียวกับทางของฝั่งโจ Biden เนาะหลายๆคนก็คิดว่าตัวค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมันก็มีเรื่องของการเสื่อมค่าเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจเรื่องของ recession อะไรแบบนี้ก็อาจจะกลับเข้ามาได้ซึ่งครั้งก่อนหน้านี้เนี่ยทางฝั่งโจ Biden เองก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าผมไม่เคยคิดเลยนะครับว่า ตัวของ recession มันจะเกิดขึ้น อันนี้ก็คือเป็นหลายๆจริงๆโจ Biden เคยให้สัมภาษณ์ประมาณ 2-3 ครั้งละที่ ต้องใช้คำว่าตรงกันข้ามกับความคิดเห็นส่วนใหญ่ของทั้งประชาชนแล้วก็ผู้นำหลายๆประเทศว่าส่วนใหญ่จะเป็นการแสดงความคิดเห็นไปในเชิงบวกคิดว่าแบบเอ้ยตอนนี้ยังแข็งแกร่งอยู่เศรษฐกิจยังดียังโอเคอยู่แต่ว่าในความเป็นจริงเราก็เห็นกันอยู่แล้วเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเลขหลายๆอย่างแล้วก็เศรษฐกิจที่ต้องใช้คำว่ามีทั้งการแบบปลดคนงานมีทั้งการเลิกจ้างงานมีทั้งการลาออกมีทั้งเรื่องของการขาดดุลแล้วก็มีขาดทุนอะไรต่างๆด้วยเนาะตรงส่วนนี้ก็เราก็เห็นกันอยู่แล้วในเรื่องของตัวเลขแต่ว่าฝั่งของโจ Biden เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอะเนาะเขาก็ต้องแบบเหมือนดึงความเชื่อมั่นเอ้ยตอนนี้ประเทศของเรายังคงแข็งแกร่งอยู่นะยังคงแบบมั่นคงอยู่ค่าเงินของเราก็ยังคงโอเคอยู่อาจจะเป็นเรื่องของการที่ทำให้คนไม่ตื่นตระหนกไหมอันนี้คือเรื่องที่1เรื่องที่2คืออาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคะแนนเสียงของเขาที่กำลังจะมีผลกับเรื่องของการเลือกตั้งในสมัยถัดไปหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะแล้วน้องเชอล่ะครับมีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้กันบ้างและคิดว่าครั้งหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการเลือกตั้งเนี่ยโจ Biden ยังจะได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐกันอยู่หรือเปล่า
มันก็ดูจะสลับไปสลับมาเนาะแต่ก็จริงๆมองว่าในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของหลายๆอย่างเลยแหละรวมไปถึงถ้าใครตามฝั่งของตลาดหุ้นในช่วงนี้เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นช่วงที่ผลประกอบการของไตรมาสที่3หรือว่า Q3 ของพวกสหรัฐยุโรปรวมถึงของไทยเองด้วยเนี่ยก็จะเริ่มออกมาละเราก็จะเริ่มจะได้เห็น performance ว่าแต่ละบริษัทผลประกอบการเป็นยังไงราคาหุ้นเป็นยังไงซึ่งหุ้นเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสินทรัพย์เสี่ยงที่ก็อยู่ในตลาดเหมือนกันแล้วนอกจากนี้มันก็ยังมีในเรื่องของ IMF ที่ล่าสุดเขาก็ออกมาพูดถึงว่าในปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจโลกนี่ก็น่าจะมีความถดถอยมากกว่านี้เขามองว่าเศรษฐกิจโลกปีหน้าน่าจะลดลงจาก 2.9 เหลือประมาณ 2.7% ซึ่งแปลว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เนี่ยเฟดเขาก็มีแนวโน้มสูงอยู่เพราะว่าตลาดมันค่อนข้างจะ price in ไปแล้วประมาณ 98% ที่เขามองว่าในการประชุม FOMC ครั้งหน้าเนี่ยมันจะขึ้นดอกเบี้ยอีก 0.75% แต่ก็มันเป็นเหมือนคำพูดที่หลายๆคนเขาบอกกันหลายครั้งแหละว่าทุกครั้งที่เฟดมันทำอะไรที่มันรุนแรงเกินไปอะไรบางอย่างมันแตกเขาใช้คำว่า something's gonna break ซึ่งเราก็คิดว่าคำว่า something เนี่ยมันอาจจะหมายถึงเศรษฐกิจแล้วแต่การตีความว่ายังไงถ้างั้นเราไปดูกันต่อกันเลยดีกว่าค่ะกับเรื่องในฝั่งของ crypto กันเราบ้างเพราะว่าอันนี้ล่าสุดนะคะ BitBoy ค่ะ BitBoy เขาชื่อจริงๆชื่อว่าเบนอาร์มสตรองเขาเป็นนักวิเคราะห์ชื่อดังบน YouTube Channel เนี่ยคน follow ประมาณหลักล้านเลยแหละซึ่งล่าสุดเขาก็ออกมาทวีตไว้นะคะว่าเขาคาดการณ์ว่าอนาคต Market Cap ของ Cardano เนี่ยจะสามารถแซงหน้า Ethereum ได้ซึ่งในตอนนี้นะคะ Market Cap ของ Cardano อยู่ที่ 1.25 หมื่นล้านดอลลาร์ ก็ถือว่าสูงแหละ แต่ว่ามันก็ยังถือว่าน้อยอยู่เมื่อเทียบกับ Ethereum เพราะว่า Ethereum เนี่ยค่ะมี Market Cap อยู่ที่ 1.56 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าเรากลับไปที่ในช่วง bull run อ่ะ Market Cap ของ Ethereum มันเคยไปถึง 5 แสนล้านดอลลาร์เลยนะ แต่หลายๆคนเขาก็มองว่า เฮ้ย Cardano มันจะสามารถแซงได้จริงๆ เหมือนมันก็เป็นความเชื่อของเขา แต่ในขณะเดียวกันในฝั่งของ Ethereum มันก็มีคนที่ไม่เห็นด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะ มันก็มีรายงานออกมาว่า BitBoy คนนี้เนี่ยเขาเคยฟ้องยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่กล่าวหาว่าเขาโปรโมทโปรเจกต์ scam อยู่ แต่สุดท้ายแล้วในเรื่องนี้ก็จบลงด้วยการยกฟ้อง ซึ่งพอมีข่าวของ Cardano กับ Ethereum ขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็นึกถึงบทสัมภาษณ์ของ Charles เพราะว่าล่าสุดเลยเขาเพิ่งให้สัมภาษณ์กับทาง Cointelegraph เมื่อวันที่ 10 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ เกี่ยวกับข้อจำกัดต่างๆของทั้ง Bitcoin แล้วก็ Ethereum ซึ่งก็มีคำถามว่าแล้วเขามองเห็นปัญหายังไงบ้างของ Ethereum หลังจากที่ The Merge เสร็จสิ้นไปแล้ว Charles เขาก็มองนะคะว่า Ethereum ตอนนี้เนี่ยมันเหมือนเป็น Hotel California ของ crypto ซึ่งมันหมายความว่าถ้าเราเช็คอินเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถเช็คเอาท์ออกมาได้ มันเหมือนกับการที่เราต้องเอาเงินไปล็อกเป็นระยะเวลาหนึ่งซึ่งถ้ามันเกิดข้อผิดพลาดอะไรขึ้นมาตรงนี้นะคะเราก็มีโอกาสที่จะสูญเสียเงินในส่วนนั้นได้ เขามองว่ามันไม่เห็นจำเป็นเลยที่จะต้องมีการ slashing คือการ slashing เนี่ยก็จะเป็นกลไกรักษาความปลอดภัยที่ validator ถ้าเกิดว่าเขาทำพฤติกรรมน่าสงสัยขึ้นมาตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถถูกดึงหรือเอา Ethereum ที่ stake ไว้บางส่วนออกไปได้ แถมมันก็ยังมีปัญหาในเรื่องของสภาพคล่องในระบบที่เหมือนพอเราเอาเงินไป stake ไว้เยอะๆปุ๊บเนี่ยเหรียญที่เหลือใน exchange ก็จะน้อยลงน้อยลงทีเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือวิกฤตสภาพคล่องที่อาจทำให้เกิดการผันผวนของราคาได้ ถ้ามันขึ้นแรงได้มันก็ลงแรงได้เหมือนกัน ซึ่งอันที่จริงอ่ะพอพูดถึงเรื่องความปลอดภัยเนาะของ Ethereum หลังจาก The Merge มันก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนกำลังกังวลอยู่ ในขณะที่ชาลส์เขาก็บอกว่า Cardano เนี่ยเขาไม่ได้ให้ค่าหรือว่าไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรกับคนที่ stake ADA สักเท่าไหร่ แถมถ้าเกิดว่าตัว staking pool ที่มีคนมา stake มากเกินไปเนี่ย reward ที่ได้ก็จะลดลงด้วย ซึ่งเขาก็บอกว่าไอ้ตัวโมเดลที่ Cardano ใช้อยู่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นโมเดลที่ได้รับการวิจัยจากศาสตราจารย์จากออกซฟอร์ดมาเลยนะ เพราะว่าประเด็นคืออะไร ประเด็นคือหลายๆคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย stake Ethereum อ่ะมันถูกล็อกไว้บน smart contract ก็จริง มันไม่ได้ถูกล็อกไว้ตลอดกาลเดี๋ยวมันก็ถูกถอนออกมาได้ ชาวจะบอกว่า เฮ้ย ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ developer ของ Ethereum เองอ่ะก็ต้องออกมาบอกแล้วว่าเขาจะปลดเมื่อไหร่ แล้วมันมีกลไกในการปลดยังไง แปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะมันจะต้องมีการ hard fork chain ก่อน มันถึงจะสามารถปลดล็อกได้ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ได้มีใครกำหนดว่ามันเป็นวันนี้มันเป็น epoch นี้มันเป็น block height นี้ที่นักลงทุนที่เขา invest ในการ stake เหรียญไปเนี่ยจะได้รับเหรียญคืน สุดแล้วแต่แฟนๆ ว่าใครเป็น fanboy ของใคร ก็เป็นความเห็นที่เราเอาบทสัมภาษณ์ของชาลส์มาเล่าให้กันฟัง แล้วพี่วินล่ะคะคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง
ก็จริงๆมันก็แอบน่าสนใจตรงที่ชาวเขาพูดแทรกไปเกี่ยวกับเรื่องของ Ethereum เนาะว่าถ้าเกิดจริงๆอ่ะมันสามารถที่จะ unstake ออกมาเพื่อที่จะเอาเหรียญที่ฝั่ง Ethereum เขา stake ไว้อะเอาไปขายได้อะ มันก็ต้องมีวันที่แบบออกมาชัดเจนอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็คือเหมือนถ้าเกิดใครดูรายการเที่ยงวันของเรามาหลายๆรายการเนาะก็จะแบบเห็นว่าเอ้ยเราเคยพูดถึงเรื่อง Ethereum กันไปแล้วว่าเอ้ยตอนเนี้ยการ unstake อ่ะมันเป็นอะไรที่ ค่อนข้างจะแล้วแต่อารมณ์ของ developer ทางฝั่ง Ethereum มากๆเลย เพราะว่า คือ เขาพูดออกมาเองเลยว่าเอ้ยเรายังไม่ได้คิดว่าเรื่องการ unstake มันสำคัญขนาดนั้น เราก็เลยยังไม่ได้กำหนดวันออกมา จะกำหนดวันออกมาก็ต่อเมื่อเรารู้สึกว่าเอ้ยมันต้องทำแล้ว มันสำคัญแล้วอะไรแบบเนี้ย มันเหมือนกลายเป็นว่าเอ้ยตอนเนี้ย Ethereum มันกลายเป็น centralized ไปแล้วหรือเปล่า ก็คือเราไม่มี สิทธิ์ในการที่จะ unstake ออกมาเลยเหรอ เพราะตรงนั้นมันก็คือเงินของเรา เราคิดไว้ว่าเอ้ยเดี๋ยวพอ hard fork เสร็จปุ๊บพออัปเกรด the merge เสร็จปุ๊บเราจะถอนเงินออกมาถอน unstake ตรงนั้นออกมาตอนนี้ก็ทำไม่ได้ อันนี้ก็เป็นอีกมุมมองนึงที่น่าสนใจแล้วกันเนาะว่าเอ้ยมันกลายเป็นว่าณตอนเนี้ยมันยังถอนไม่ได้จริงๆหรือเปล่ามันต้องรอ hard fork ก่อนหรือเปล่ามันถึงจะสามารถแบบถอนหรือกำหนดวันออกมาได้จริงๆเนาะอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่าทางฝั่ง Vitalik หรือว่าทางฝั่งแบบ Developer ของทาง Ethereum เขาจะออกมาตอบโต้กับประเด็นนี้บ้างหรือเปล่าเนาะอันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นของส่วนตัวของทางผมแล้วกันเนาะเราไปกันที่ข่าวถัดไปเลยแล้วกันเนาะจะเป็นข่าวเกี่ยวกับตัวของ MetaMask แล้ว MetaMask เนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือน Hot Wallet เนาะที่หลายๆคนค่อนข้างจะใช้กันอย่างแพร่หลายเลยเพราะว่าเป็นกระเป๋าเงิน Wallet Crypto ที่ค่อนข้างสะดวกสบายเนาะอยู่บนเว็บไม่ว่าจะเป็น Google ไม่ว่าจะเป็น Chrome หรืออะไรแบบนี้เราก็สามารถที่จะแบบติดตั้ง plug-in ตรงส่วนเนี้ยเข้ามาได้แล้วก็สามารถใช้งานได้สามารถ add chain อะไรต่างๆเพิ่มเข้าไปได้ด้วยค่อนข้างเป็นกระเป๋าที่ยอดนิยมละกันล่าสุดครับเขาก็มีข่าวออกมาว่าเอ้ยตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะซื้อตัวของเหรียญ crypto เนี่ยจากตัวของ MetaMask โดยใช้บัญชีธนาคารได้แล้วโดยที่ตอนนี้นะครับรองรับแค่ทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาเหมือนเดิมทุกอย่างจะนำร่องด้วยทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเนาะฝั่งไทยของเราก็ต้องรอกันต่อไปนะครับโดยที่การที่จะสามารถซื้อตัวของเหรียญ crypto ผ่าน MetaMask ได้เนี่ยจะต้องใช้ร่วมกับตัวของแพลตฟอร์ม Sardine นะครับโดยตัวแพลตฟอร์มตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่คล้ายๆกับการดึงให้ตัวของ MetaMask เนี่ยเข้าไปเป็นส่วนร่วมแล้วก็หักเงินจากตัวของทางฝั่งบัญชีธนาคารเพื่อซื้อเหรียญ cryptocurrency นะครับแต่ว่าประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าการที่เราจะซื้อเหรียญ cryptocurrency ผ่านบริการในครั้งนี้ได้เนี่ยมันจะต้องมีการใส่เบอร์โทรศัพท์เพื่อยืนยันตัวตนเข้าไปซึ่งมันก็เกิดคำถามขึ้นมาว่าเอ้ยถ้าเป็นลักษณะแบบนี้จริงๆเนี่ยเรื่องของความ decentralized มันจะหายไปหรือเปล่าเพราะว่ามันก็จะเป็นการยืนยันตัวตนหรือเปล่ายิ่งทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็จะรู้เนาะว่าเบอร์โทรศัพท์เบอร์เนี้ยมันเป็นของใครยืนยันไปแล้วเขาก็รู้สิว่าเอ้ยกระเป๋าเงินอันเนี้ยมีเงินเข้าออกเท่าไหร่เป็นของใครสามารถติดตามเรื่องของการเคลื่อนย้ายเงินหรือเรื่องของการ transfer เงินอะไรต่างๆได้นะครับอันเนี้ยก็จะเป็น จุดเล็กๆแล้วกันที่เรายังแอบรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่เรื่องที่แบบ decentralized ขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ มันก็เป็นเรื่องที่อาจจะต้องยอมรับไหมอันนี้เราก็บอกไม่ได้เพราะว่าอีกหน่อยเนี่ยพอเรื่องของความสะดวกสบายอะไรต่างๆมันเข้ามาเนาะมันก็จะต้องมีเรื่องของการกำกับดูแลพวกนี้แหละเข้ามาสอดแทรกไปด้วยพอเราอย่างเช่นยกตัวอย่างให้เห็นใกล้ๆตัวเนี่ยบางครั้งเราใช้แบบบริการบางอย่างอยู่พอใช้ไปได้สักพักหนึ่งอะเขาก็จะเริ่มมีแบบสอดแทรกเข้ามาแล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราไม่ยืนยันตัวตนเนี่ยเราก็จะไม่สามารถใช้บริการนั้นต่อได้อย่างเช่นแบบ wallet หลายๆ wallet ที่เราใช้งานกันอยู่เนาะตอนนี้ก็เริ่มมีการแบบให้เรายืนยันตัวตนละถ้าเกิดเราไม่ยืนยันตัวตนเราก็จะใช้บริการต่อไม่ได้อันนี้ก็จะเป็นลักษณะรูปแบบหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นข่าวของทางฝั่งของ MetaMask ละกันครับฝั่งเชอร์ล่ะครับรู้สึกยังไงกับข่าวนี้บ้างรู้สึกว่าเอ้ยมันโอเคหรือเปล่าสำหรับข่าวตรงนี้
จริงๆมันก็ค่อนข้างสะดวกเนาะเพราะว่ามันเป็นแทนที่เราจะต้องมีบัญชีของ Centralized Exchange ก่อนแล้วก็สามารถจะมาซื้อได้โดยตรงเลย มันก็ต้องถามแหละว่าเฮ้ยไอความสะดวกสบายเนี้ยพอมีการยืนยันตัวตนเข้ามาเฮ้ยมันดู centralized มาหรือเปล่า มันไม่ได้เป็น decent 100%แล้ว แต่ก็มองว่ามันสะดวกมันเหมือนว่าธนาคารเองอ่ะเขาก็เริ่มเข้ามาอยากจะมาจอยมาปลั๊กตรงนี้เขาอาจจะเห็น adoption หรือว่าเขาอาจจะสร้างโอกาสหนึ่งในความ hype ละกัน อันนี้ก็เป็นมุมมองส่วนตัวของเชอค่ะ ถ้างั้นเราไปดูกันต่อกับเรื่องของ Metaverse กันบ้าง เพราะว่ารายงานล่าสุดของตัว Meta Platform Incorporated ที่ดูเหมือนว่า Horizon World หรือว่าแพลตฟอร์ม Metaverse ของบริษัทเนี่ย จะทำงานได้ไม่ดีเท่าไหร่ในแง่ของการดึงดูดผู้คนเข้ามาค่ะ เพราะว่าในตอนแรกเองเนี่ย Meta เขาประมาณการไว้ว่า ภายในสิ้นปีนี้จะมี Active User ต่อเดือนอยู่ที่ 500,000 ราย แต่ล่าสุดจาก report เนี่ยเขาก็ลดลงมาละ จาก 500,000 ลดลงมาเหลือ 280,000 ซึ่งจริงๆ แล้วในตอนนี้เนี่ย Monthly Active User ของ Horizon World เนี่ยค่ะ มีจำนวนน้อยกว่า 200,000 รายอีก แถมไม่เท่านั้นนะคะ เพราะว่า Visitor ที่เข้ามาลองเล่นเนี่ย เขาเข้ามาลองเฉยๆ เขาไม่กลับมาเล่นอีก ก็คือเขาลองแล้วลองเลยไม่กลับมาเล่น โดยจาก 90% ของ Creator ทั้งหมดที่เขามาช่วยกันสร้างอะไรในนี้เนี่ย มี Visitor รวมกันไม่ถึง 50 คนเลย ซึ่งจริงๆ มันก็อาจจะเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เปิดกว้างมาก เหมือนในช่วงของ GameFi ที่หลายๆ ภาคหลายๆ ส่วนอย่างในฝั่งของไทยหรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พวกนี้จะมีคนเล่นเยอะ แต่ว่าตอนนี้ Horizon Worlds อะเขาเปิดให้แค่อเมริกา แคนาดา ฝรั่งเศส แล้วก็สเปนเท่านั้นเอง ซึ่งทาง Meta เองเนี่ยค่ะ ก็ออกมาให้ความเห็นว่าโปรเจกต์ Metaverse ของ Meta เนี่ยมันเป็นโปรเจกต์ที่จะต้องใช้ระยะเวลาในการสร้างหลายปี มันจะต้องมีการพัฒนาทดลองอะไรกันไปก่อน แต่บริษัทเองเขาก็ยังคงเชื่อนะคะว่า Metaverse เนี่ยจะเข้ามามีส่วนสำคัญในอนาคตอยู่ดี เพราะว่าถ้าเรายังจำกันได้ ก็ปีที่แล้วจะเป็นปีที่ Facebook เขามีการ rebrand ตัวเองเปลี่ยนชื่อเป็น Meta เพราะว่าหลักๆเลยอ่ะเพราะว่าเขาจะเข้ามาโฟกัสในฝั่งของ Metaverse มากขึ้น ซึ่งก็จะมี Product ที่ชื่อว่า Quest นะคะ เป็น VR headset ของ Meta จะมาเป็น Product หลักๆ ที่จะเข้ามาเสริมในฝั่งนี้ค่ะ แล้วก็ล่าสุด Meta เองเขาก็มีการจับมือกับ Microsoft เพื่อที่จะเอาตัวเทคโนโลยี VR ที่ว่าเนี่ยมา plug in กับแอปต่างๆ อย่างเช่น Microsoft Teams Word Excel แล้วก็ PowerPoint ก็คือเหมือนจะเพื่อที่จะให้บริษัทต่างๆเนี่ยค่ะ สามารถจะเอาตัวเทคโนโลยีตรงนี้เนี่ยเข้ามาทำให้พนักงานมีอารมณ์เหมือนทำงานใน virtual environment ได้ อารมณ์เหมือนเราใส่แว่น VR คุยทีมมันก็จะไม่ได้ทำให้รู้สึกห่างเหินกันอะไรขนาดนั้น แต่ว่าถ้าไปดูกับบริษัทที่ใกล้เคียงกันเลยอย่าง Apple นะคะ ที่ทีมคุกเขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้ล่าสุดเลยค่ะว่าเขามองว่า Metaverse กับ VR เนี่ยมันยังมีข้อจำกัดอยู่ แต่ว่าสิ่งที่น่าจะมาเป็นเทคโนโลยีที่ใหญ่ที่สุดในอนาคตเนี่ยมันน่าจะเป็น AR มากกว่า หลายๆคนอาจจะกำลังสงสัยนะคะว่าไอ้ AR กับ VR เนี่ยชื่อมันก็คล้ายกันแล้วมันไม่เหมือนกันหรอ เพราะว่าหลายๆเกมหลายๆโปรเจกต์มันก็มีการพูดถึงทั้ง AR แล้วก็ VR เลย เชอก็จะขยายให้ค่ะว่าตัว AR เนี่ยหรือว่า Augmented Reality มันหมายถึงเทคโนโลยีที่ เอาของสามมิติมาจำลองใส่โลกจริงๆของเรา เหมือนเกม Pokémon Go ที่เราสามารถเอาน้องโปเกมอนเนี่ยไปวางบนโต๊ะบนพื้นบนตู้อะไรต่างๆได้ ส่วน VR หรือว่า Virtual Reality นะคะมันจะเป็นเทคโนโลยีที่จำลองสถานที่เข้ามาใส่อุปกรณ์ต่างๆ อาจจะมีอุปกรณ์เสริมอย่างเช่นถุงมือถุงเท้า แต่หลักๆเลยเนี่ยก็จะมีแว่นตา สมาร์ทโฟน หรือว่าอุปกรณ์สวมใส่ที่จะพาเราเข้าไปสู่โลกเสมือนตรงนั้น ยกตัวอย่างก็จะเหมือนเกมแนว FPS นะคะ ที่ให้เราใส่แว่นเข้าไป แล้วก็จะมีปืนจำลองให้เราถือไปเล่นในเกมด้วยอะไรประมาณนี้ หรือว่าถ้าใครยังนึกไม่ออกบอกเฮ้ยเราไม่เล่นเกมก็นึกถึง Flight Simulator ค่ะที่นักบินเนี่ยหรือว่าคนที่เขาเรียนการบินพวกนี้เนี่ยเขาจะต้องเข้าไปทดสอบเข้าไปฝึกอะไรใน Flight Simulator นี้ก่อนการบินจริง ก็ถือว่าตรงนี้เนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็น VR เหมือนกัน แล้วพี่วีล่ะคะคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง
จริงๆต้องบอกว่าเทคโนโลยีมันก็จะมีหลายอย่างเนาะแล้วก็ข้อดีข้อเสียของแต่ละเทคโนโลยีเนี่ยมันก็จะมีแตกต่างกันไปเพราะว่าอย่างตัวของ VR กับ AR เนี่ยข้อดีมันก็จะมีความแตกต่างกันเนาะอย่างเช่นอะถ้าเกิดเป็น VR เนี่ยมันก็สามารถเข้าไปในโลกเสมือนจริงได้เลยแต่ว่ามันก็อาจจะทำให้เราเหมือนตัดขาดจากโลกแบบโลกแห่งความเป็นจริงไประดับหนึ่งเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเป็น AR เนี่ยก็เหมือนกับเอาโลกเสมือนจริงเนี่ยมาทับซ้อนกับ โลกแห่งความเป็นจริงของเราได้คือเอาแค่วัตถุบางวัตถุเนี่ยมา ออกมาให้เราเห็นผ่านตัวของอุปกรณ์ใดอุปกรณ์หนึ่งไม่ว่าจะเป็นอะอาจจะเป็นแว่นตาก็ได้อาจจะเป็นตัวของสมาร์ทโฟนก็ได้เหมือนพวกเกม Pokémon Go อะไรแบบเนี้ยเนาะส่วนตัวรู้สึกถ้าเกิดพูดถึงเรื่องการทำงานเนี่ยถ้าเกิดเป็นบริษัทที่เขาต้องทำงานแบบหลายๆประเทศอะอาจจะต้องแบบซูมคุยกันหลายๆประเทศอย่างเงี้ยครับการที่มี VR เข้ามาเนี่ยมันก็อาจจะช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็ต้องมีการจำกัดเรื่องระยะเวลาอะไรให้มันเหมาะสมด้วยเนาะเพราะว่าถ้าเกิด VR มันสามารถใช้งานได้จริงๆแล้วเรื่องของโลกเสมือนจริงมันดีมากขนาดนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นสื่อเสพติดรูปแบบหนึ่งหรือเปล่าในอนาคตอันเนี้ยเราก็บอกไม่ได้เนาะเพราะว่าคือ แค่พูดถึงเรื่องเกมเรื่องอะไรแบบเนี้ยเรายังสามารถติดมันได้เลยอะแล้วถ้าเกิดเราเข้าไปใช้ชีวิตในโลกเสมือนจริงได้อะไรแบบเนี้ยมันอาจจะทำให้เราแบบติดวิถีชีวิตแบบนั้นไปได้เลยหรือเปล่าอันเนี้ยก็ต้องรอดูในอนาคตแล้วกันเนาะส่วนเรื่องของฝั่ง Horizon World อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า Meta เขาพยายามนะในการที่จะทุ่มงบประมาณของเขาในการแบบวิจัยเรื่องของ Metaverse ขึ้นมาแต่ว่าปัญหามันอยู่ตรงที่ว่ามันดันเป็นปีที่สินทรัพย์ทุกอย่างมัน drop ลงมาเพราะว่าเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องเงินเฟ้อพอดีมันมีเรื่องสงครามอะไรเกิดขึ้นด้วยเนาะแล้วเรารู้สึกว่าเขาเหมือนสุดโต่งมากพอสมควรกับเรื่องของ Metaverse จริงๆเขาอาจจะแค่แบบควรจะค่อยๆพัฒนาไปอาจจะไม่ต้องแบบโอ้ถึงขั้นแบบเปลี่ยนชื่อบริษัทหนักอะไรขนาดนั้นหรือว่าไม่ต้องถึงขั้นที่ทุ่มงบประมาณมหาศาลเพื่อที่จะแบบวิจัยขนาดนั้นก็ได้อาจจะต้องแบบค่อยๆพัฒนาค่อยๆวิจัยแล้วก็ดูบริษัทอื่นๆที่เขาวิจัยเรื่องนี้เหมือนกันเนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาบริษัทใหญ่ๆเขามีการวิจัยเกี่ยวกับโปรเจกต์อะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีบริษัทต่างๆเข้ามาเหมือนเป็นคู่แข่งอะเนาะแบบเอ้ยเห็นบริษัทนั้นบริษัทนี้ทำก็ต้องก้าวเข้ามาเพื่อที่จะวิจัยแล้วก็หา solution หาวิธีการหาบริการอะไรต่างๆที่สามารถตอบโจทย์ตรงส่วนนั้นไปได้ด้วยอะไรแบบนี้ครับก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันรู้สึกว่าเขาก้าวเร็วไปนิดนึงเขาสุดโต่งไปนิดนึงกับเรื่องนี้แหละครับไปที่ข่าวต่อไปเลยดีกว่าเป็นข่าวขำๆที่เคยมีออกมาครั้งหนึ่งแล้วแหละเป็นฝั่งของ ARK Invest นะครับรอบนี้เนี่ย ARK Invest เขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยน่าจะพุ่งขึ้นไปแตะได้ถึง1ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐภายในปี 2030 ก็คืออีกแค่ประมาณ8ปีใช่ไหมฮะ Bitcoin จะขึ้นไปแตะถึง1ล้านเหรียญเลยนะทุกคนคิดว่าเป็นไปได้ไหมครับตอนนี้ Bitcoin ทำ all time high อยู่ที่ 69,000 เหรียญแล้วคิดว่าเอ้ยภายในเวลา8ปีเนี่ยจะสามารถขึ้นไปแตะได้ถึง1ล้านเหรียญหรือเปล่าคือจริงๆข่าวเนี้ยฝั่ง Cathie Wood อะที่เป็นเจ้าของกองทุน ARK Invest เนี่ยครับเขาเคยพูดให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่าเอ้ยฉันเชื่อว่า Bitcoin เนี่ยจะพุ่งขึ้นไปแตะได้ถึง1ล้านเหรียญภายในปี 2030 นะแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยเขาก็ออกมาย้ำว่าเอ้ยความคิดของเขาเนี่ยยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่นะแต่ว่าพอเราวกกลับไปดูเรื่องของผลตอบแทนแล้วก็รายได้ของฝั่งกองทุน ARK Invest เนาะก็คือกองทุน ARK Invest เนี่ยเขาเป็นกองทุนที่เน้นเรื่องของการลงทุนในเทคโนโลยีในหุ้นเทคโนโลยีต่างๆเนาะก็คือจะเป็นหุ้นทางฝั่งของ NASDAQ ต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกหุ้น Tesla หุ้น Apple หุ้น Microsoft หรือต่างๆที่เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริษัทเทคโนโลยีเนาะเขาก็จะลงทุนในพวกบริษัทพวกนี้แหละในช่วงปี2ปีก่อนเนี่ยเรื่องของผลตอบแทนของ ARK Invest เนี่ยค่อนข้างสูงมากๆเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่แบบมีการแพร่ระบาดของโควิดเนาะแล้วก็ สหรัฐเนี่ยเขาพิมพ์เงินออกมาเรื่อยๆด้วยทำให้คนก็แบบเอาเงินไปซื้อหุ้นทำให้ หุ้นที่แบบเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมันก็บูมพอสมควร แต่ว่าพอมาปีนี้เนี่ยที่เรื่องของเงินเฟ้อเข้ามาแล้วก็เรื่องของราคาหุ้นที่มันตกต่ำเนี่ยก็ทำให้ผลตอบแทนแล้วก็รายได้ของฝั่ง ARK Invest เนี่ยก็ตกต่ำมากพอสมควรใช้คำว่าคำพูดของ Cathie Wood เนี่ยก็ลดระดับความน่าเชื่อถือลงไปพอสมควรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนพูดอะไรไปก็ไม่เป็นความจริงละพูดอะไรไปก็เหมือนคนก็เริ่มแบบเบะปากใส่อะว่าเอ้ยเป็นจริงหรือเปล่าตอนนี้กองทุนตัวเองยังจะรอดอยู่ไหมอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าราคาหุ้นหลายๆตัวที่ทางฝั่ง ARK Invest เขาไปลงทุนเนี่ยก็ร่วงลงมาเยอะพอสมควรเนาะแล้วน้องเชอร์ล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับกรณีนี้บ้างเอ่ย
พอบอก1ล้านหลายๆคนอาจจะมองว่ามันอีกไกลเลยโหยตอนนี้ราคา 20,000 ให้ถึงก่อน แต่มันก็อีกกี่ปีอีก8ปีเนาะมันอาจจะเป็นไปได้ ซึ่งทางนี้ทางนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับ adoption อะไรต่างๆด้วย เพราะอย่างล่าสุดเนี่ยขนาดทองคำเอง ก็เห็นว่าสมาคมทองคำเขาก็บอกว่าเขาจะออกตัวเป็นเหมือนเหรียญทองคำขึ้นมาแล้วนะ เพราะว่าจะให้รายย่อยเนี่ยสามารถจะเข้าถึงทองคำได้ง่ายขึ้น เราก็จะเห็นเนาะว่าบล็อกเชนอ่ะมันอาจจะไม่ใช่ key มันอาจจะไม่ใช่บิตคอยน์หรอก key มันน่าจะเป็นบล็อกเชนมากกว่าที่ว่ามันจะมาสร้างให้เกิด mass adoption ตรงนี้ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นราคาเราไม่รู้ ก็ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะคะ ไม่ใช่ว่าเห็น ARK Invest บอกหรือเห็นคนนั้นคนนี้บอกเราต้อง do your research ไว้ก่อนว่าเฮ้ยมันมีโอกาสเป็นไปได้ไหม ถ้ามันเป็นเนี่ย situation ที่น่าจะเกิดขึ้นจะเป็นยังไง แล้วถ้าสมมติว่าวันหนึ่ง Bitcoin แตะ1ล้านได้ปุ๊บ แล้วมันร่วงลงมาเนี่ยถ้าบอกว่าจากสถิติมันร่วง 80% มันจะร่วงมาเหลือเท่าไหร่ ไม่รู้
อืม
เราดูกันต่อไปแล้วกันค่ะ ถ้างั้นก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับเที่ยงวันทันคริปโตประจำวันอังคารที่ 18 ตุลาคมค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe I Learn A Lot ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ